สวัสดีครับกลุ่มผมรับผิดชอบเรื่องการสื่อสาร วันนี้ผมจะสัมภาษณ์ผู้บริหารที่นำพาโรงเรียนเข้าสู่โรงเรียนในฝัน ผู้บริหารท่านนี้มีเทคนิคและวิธีการสื่อสารกับคณะครูในโรงเรียนนี้อย่างไร เชิญเลยครับ คือท่านผอ.มีวิธีการสื่อสารกับครูในโรงเรียนอย่างไรครับ ให้ประสบความสำเร็จที่พาโรงเรียนของเราผ่านการประเมินโรงเรียนในฝันได้ครับ
ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นนี้ผมจะต้องบอกความเป็นมาในเรื่องของการเข้าโครงการโรงเรียนในฝันของโรงเรียนบ้านมะม่วงนะครับ โรงเรียนบ้านมะม่วงนี่เราเข้าโครงการโรงเรียนในฝันเป็นรุ่นที่2ครับตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 นะครับ ทีนี้ เราก็ พัฒนาโรงเรียนเพื่อรับการประเมินและเราก็ได้รับการประเมินผ่าน เมื่อธันวา 2556 นะครับนี้การดำเนินการนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เรารับทราบ การ คัดเลือกโรงเรียนเพื่อเข้าโครงการ ผมก็ต้องมาประชุมชี้แจงกับครู ในโรงเรียนให้รับทราบเรื่องของโครงการหรือนโยบายของโรงเรียนที่ได้มอบหมายให้เราดำเนินการนี้ เพื่อสร้างความตระหนักและก็ความสำคัญในโครงการนี้ ให้ครูได้รับทราบได้เห็น แล้วก็ได้มุ่งมั่นในการที่จะร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนหรือคุณภาพของผู้เรียนของเรานะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการให้ครูได้รับทราบ แนวทางหลักการ ก็ได้ทำเป็นเอกสาร สรุปคร่าวๆก่อนนะครับที่จะให้ครูเห็นแนวทางในการดำเนินการ ครับอันนี้ในเรื่องของการสื่อสารนะครับ ในเรื่องของการที่จะพัฒนาดำเนินการเนี่ย เมื่อเราสร้างความตระหนักความสำคัญ ครูทุกคนมีความมุ่งมั่นแล้ว เราก็ต้อง ศึกษาภารกิจที่จะต้องดำเนินการ เมื่อเราทราบภารกิจต่างๆที่จะดำเนินการให้ผ่านการประเมินเพื่อเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝันแล้วเนี่ย เราก็มาแบ่งภาระงานออกเป็นหลายๆฝ่ายที่จะต้องดำเนินการ เมื่อแบ่งแล้วก็ <coughs> มาพูดปรึกษากับครูในการที่จะแบ่งงานภาระงานมอบหมายให้ครูได้รับงานเหล่านั้นเพื่อไปดำเนินการในการพัฒนา ครับ ระหว่างที่จะต้องดำเนินการเนี่ย ผมเองในฐานะผู้บริหารก็จะต้องออก ติดตามและก็ร่วมปรึกษาหารือกับครูแต่ละฝ่ายที่ได้รับมอบหมายในการที่จะพัฒนาร่วมพัฒนาหาแนวทางปรึกษาหารือร่วมกัน มันที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือการร่วมมือจาก ส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครองนักเรียนนะครับชุมชนนะครับ โดยเฉพาะ คณะกรรมการสถานศึกษาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เราจะต้องมี ชมรม ศิษย์เก่านะครับสร้างชมรมศิษย์เก่าในการที่จะมาร่วมในการที่จะหาเงินทุนระดมทุนในการมาร่วมพัฒนาต่างๆเพราะสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝันได้เนี่ยโดยภาพรวมที่เรามองเห็นเป็นตามวัตถุนะครับเราจะปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้ก่อน อันนี้มันเห็นกับตาใครเข้ามาภาพรวมของโรงเรียนในฝันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ ที่สำคัญที่ประเด็นที่ถามก็คือเรื่องการสื่อสารกับครู
ครับ
ทีนี้การสื่อสารกับครูสิ่งที่จะให้ครูช่วยกันทำนั่นก็คือพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะต้องรู้หลักเกณฑ์ในการที่จะให้นักเรียนมีคุณภาพด้านไหนอย่างไรแค่ไหนเนี่ย ผมทำเอกสารหลายๆฉบับ หลายๆแบบให้ครูได้ศึกษา นะครับนอกจากจะได้ศึกษาจากแนวทางที่ทางสพฐได้กำหนด อันนี้เป็นแนวทางจนในที่สุด พัฒนาเด็กจนสามารถที่จะ รองรับการประเมินได้ก็ได้ทดสอบนะครับทดสอบ หลายๆครั้งนะหลายๆครั้ง ร่วมปรึกษากับครูมาตลอดปรึกษาวางแผนในการที่จะทดลอง ประเมินทดลอง ให้คณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนได้มาทดสอบความสามารถของผู้เรียนของเราเพื่อจะได้แสดงออกถึงความสามารถของผู้เรียน จนเรามีความพร้อมนะครับจากปี 50 ต้นปี นะครับหรือแล้วก็พัฒนามาจนถึงปลายปี 52 นะครับเราก็ประเมินครั้งเดียวก็ผ่านแล้วแล้วก็สามารถรับรองได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝันได้
ก็ขอขอบคุณท่านผอ.มากครับที่ให้ความรู้แก่พวกเราครับขอบคุณครับ
ชุบชีวา การศึกษาใหม่